คุณผู้ชมครับในที่สุดรายการของเราก็ได้กลับมาอยู่ที่นี่ฮะมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณนิวัฒนาอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นปีที่สองแล้วและครั้งที่สองของรายการเรา แล้วไหนๆครั้งที่สองผมก็พามาอยู่แขกรับเชิญสองคนด้วยกันอยู่ข้างๆผมแล้วครับพี่ดอกอ้อทุ่งทองและ
ก้านตองทุ่งเงินค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่
ับ
ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ถามเลยฮะพี่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของดอกอ้อเองนะคะ ก็เลยชวนแม่กับน้องนะคะ
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่เขา
พี่พ้องน้องพี่เดี๋ยวร่วมในวงการแล้วก็ที่บอกว่าแฟนคลับด้วยวันนี้มา
ค่ะ ค่ะ มาร่วมทำบุญ
มาร่วมทำบุญด้วยกัน
ค่ะ
ใช่
ก็อยากมาทำบุญนะคะ
อืม
ก็คือปกติทุกปีดอกอ้อก็จะไปอยู่แล้วแต่ว่าจะไปกับเอ่อตามเด็กพิการที่
ครับ อืม
ค่ะ
ซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าไปเป็นการส่วนตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาปีนี้จัดใหญ่หน่อยนึง <laughs> จัดใหญ่ขึ้นมานิดนึง
<laughs> ค่ะ
มาที่นี่ทำไมถึงเลือกมาที่นี่ครับพี่
ก็มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในความทรงจำก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือเราเนี่ยไม่มีเงินเรียซื้อขนมเนาะไม่มีเงินซื้อขนมแบบว่าบ้านเราจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ารวยนะคะแต่ว่า
พอมี
เราใช่พอพอมีกินมีใช้ก็เลย
พอมีพอใช้
ก็เลยอยากจะแบ่งให้น้องๆที่เหมือนกับแต่ก่อนสมัยก่อนที่เรายังแบบว่ารู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้น้องคืนให้น้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยาก ใช่ค่ะ
คือผมแอบได้ยินมาว่าพี่เคยแบบจนจนถึงกระทั่งแบบอยากกินขนมอยากกินเงาะอยากกินอะไรพวกนี้
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญญาซื้อ
ไม่มีเงินซื้อคือเดินมาจากทุ่งนาก็คือว่านอนอยู่หน้านะจ๊ะนอนอยู่หน้าแล้วทีนี้เวลาเดินไปโรงเรียนเนี่ยเวลาฝนตกอย่างเงี้ยก็จะไม่มีร่มเนาะก็จะจับผ้ายางคนละข้างกับน้อง
ค่ะ ค่ะ
จับถุงผ้ายางที่แบบมันอยู่ในถุงปุ๋ยอ่ะที่เรามาซักล้างแล้วก็เอามาจับคนละข้างแล้วกว่าจะถึงโรงเรียนก็ฝนตกก็เปียกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อยากกินเงาะวันหนึ่งก็คือคนเขาเวลาเขาไปในเมืองไปขายข้าวหรือไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินเงาะแล้วก็จะแกะเปลือกเงาะทิ้งข้างทางแล้วทีนี้ด้วยความที่เราอยากกินเราไม่มีเงินซื้อเราก็เลยหยิบเปลือกเงาะนั้นจับมาแล้วก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็จะเอามาดูว่ามันมันจะมีเหลือติดเงาะติดติดอยู่ในนั้นนะเป็นเงาะสีอะค่ะแล้วก็จะเอามาแกะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม เรียกได้ว่าวันนั้นมาถึงวันนี้
ค่ะ
เราก็ยังไม่ลืมว่าเราเคยรู้สึกยังไงวันนี้เรามาแบ่งปัน
ยังไม่ลืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้ผมแอบเห็นมาว่ามีศิลปินมาด้วย
ใช่ค่ะมีพี่ๆเขามาร่วมทำบุญด้วยเมื่อกี้หนูก็ไม่ได้ส่งข่าวใครเยอะแบบว่าหนูก็เออเห็นก็เขาก็เลยถามได้ยินบอกว่าจะไปทำบุญเหรอเขาก็อยากมาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆแล้วเหมือนมันเหมือนกับเราแบบชวนกันมาแบบเป็นครอบครัวแต่ว่าเผอิญเขาได้ยินข่าวเขาก็อยากมาร่วมด้วย
ครับ
เพราะว่าก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นน้ำใจที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่าเขาก็แบบได้ยินข่าวว่าเราจะมาทำบุญให้เด็กๆนะเขาก็โอ้โหยินดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ร่วมด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆพี่ชายที่น่ารักด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละฮะก็ถึงเวลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในกันว่าน้องๆรออยู่แล้วผมได้ยินมาว่ามี
ค่ะ
คน แอบอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะจะเป็นใครเดี๋ยวไปลองดูว่าเขามากันหรือยังนะคะ
แน่ๆเลยหนูว่าแน่ๆ
ปกติเขาจะมาช้ามากเลยนะแต่วันนี้ไม่รู้ว่ายังไง
อืม
ก็นั่นไงทะเลาะกันนี่เขาจะมาง้อไง
ไม่รู้ว่ามาก่อนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ใช่
ไอ้คนนั้นหรือเปล่า
ว่า
เพราะปกติเนี่ยนัดแปดโมงเขาจะมาประมาณสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องปกติ
เออ อ่า แต่วันนี้แกอาจจะไม่นอนเลยก็ได้เพื่อ
แต่วันนี้
ตื่น
มา
สงสัย
เต้น
ตื่นเต้น
ใช่
ไปไปดูกันว่าไง
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ายังไงค่ะ
น้ำสองสาวไปนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ดึงตัวน้องสาวมา
ค่ะ
จะมาแอบคุยกันถึงเรื่องพี่สาวนิดนึงไหนๆวันนี้เป็นวันเกิดแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะเรื่องเมาส์ใช่ไหมคะ <laughs> เอามา
ใช่ครับเอาเมาส์เอาเมาส์เมาส์เอาตอนแรกเราเราคุยกันแบบสนุกสนานก่อนว่าพี่สาวคนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ จริงๆนะคะพี่ดอกทองทองนะคะเป็นคน น่ารักค่ะร่าเริงแล้วก็ คือชอบชอบในการร้องเพลงมาก
อืม
เวลาเขาทำอะไรเวลาเขาร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาจะมีความสุขที่ได้ร้องเพลงให้กับคนฟังแล้วก็เขาเป็นคนที่ความรับผิดชอบสูงเป็นพี่คนโตอย่างว่าแล้วก็เหมือนกับ เขาลำบากมาก่อนเขาลำบากกว่าพวกพวกหนูเยอะเลยเพราะว่าเขาเป็นพี่คนแรกแล้วก็รุ่นแบบว่า
บุกเบิก
ถูกต้องเลยค่ะก็คือแบบว่าตั้งแต่สมัยยังไม่มีแฟบผงซักฟอกใช้คือรุ่นนั้นเลยคือแบบว่ายังไม่มีตังค์ซื้อ
อืม อืม
คือเห็นความลำบากของพี่มาก็บอกว่าสงสารแล้วก็ ที่แบบว่าเขามาแบบได้มาถึงวันนี้หนูก็รู้สึกว่าเขาเก่งมากๆ และเป็นคนขยันด้วย
เพราะถ้าเกิดเราดูกันหน้าเวทีหรือเวลาออกสื่อพี่แกจะไม่มีความเศร้าไม่มีเอ่อด้านที่ให้คนอื่นเขาเศร้าพลอยพลอยเศร้าไปด้วยออกมาให้คนอื่นเห็นเลย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ คนคนนี้ก็คือเป็นคนที่แบบว่าอดทนและอดกลั้นมากๆ เพราะว่าคือพวกเราโดนเลี้ยงมาที่แบบว่าคืออะไรก็ตามแต่ความอดทนแล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อมันเหมือนกับว่าต่อให้เราทุกข์อยู่ข้างใน แต่สิ่งที่เราคือความรับผิดชอบ
อืม
ความรับผิดชอบหน้าที่แล้วก็งานที่เราทำแล้วก็เหมือนกับเหมือนเวลาไม่รู้นะคะ ความรู้สึกพี่ดอกอ้อเหมือนกันเวลาเหมือนเราจะคุยเวทีขึ้นเวทีเราคุยกันว่าเอ่อก่อนที่เราจะขึ้นเวทีหรืออะไรขอให้ความทุกข์เก็บไว้ ความสุขของเราคือมอบความสุขให้กับแฟนเพลงหน้าเวทีนี่คือสิ่งที่เราคิดทุกทุกครั้งที่เราขึ้นเวที
พี่สาวคนนี้เคยมีไหมที่แบบว่ามาพูดกับเรามาบ่นว่าแบบเหนื่อยแบบท้ออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วก็ก็เป็นบ้างเป็นธรรมดาของของคนที่แบบว่าบางทีมันมีอุปสรรคเยอะมาก แล้วก็มันเหมือนกับเขาก็บ่นแบบเออเหนื่อยนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันตามปกติแต่ว่าไม่เคยแกไม่เคยบอกว่าแกท้อเลย เพราะสิ่งที่เขาทำนี่ก็คือเขาสู้เขาเป็นคนสู้ชีวิตมากๆ จริง ๆ ค่ะ ก็คือด้วยด้วยอยู่ข้างๆแกแล้วแบบว่า แกสุดยอดจริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก
แล้วก็มาปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียกได้ว่าเป็นปีทองของดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงิน
ๆค่ะ
เพราะว่าเป็นปีแรกที่พี่ดอกอ้อเรียกได้ว่าพี่ดอกอ้อได้รับรางวัลแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลมหานครอวอร์ดเพศเพลงประประเภทกลุ่มหรือคู่ยอดนิยมใช่ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เหมือนกับการทำงานของพี่ดอกอ้อเก้าปีที่ผ่านมา ก็คือเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเพิ่งกับเราเริ่มดีกว่า อย่าอย่าบอกว่าเพิ่งบอกว่าประสบความสำเร็จเลยเหมือนกับก้าวแรกที่เราเพิ่งเริ่มมาแต่ต้องขอบคุณจริงๆค่ะเป็นรางวัลแรกที่พวกเราภูมิใจ แล้วก็ดีใจมากๆพี่ดอกอ้ออยากจะบอกว่าเขาดีใจมากเหมือนกลับไปบ้านแล้วแบบขึ้นขึ้นเวทีเอ่อขึ้นรถมาเพิ่นขึ้นรถมาประกอดรางวัลด้วยความภาคภูมิใจว่าเก้าปีที่เฮ็ดงานมานี่นี่คือสิ่งที่เขาแบบว่ามันเหมือนกับหายเหนื่อย
เอ้ยเอ้ยน้องยานลีคนเขาขึ้นเป็นสิบ คือบ่เป็นหยัง ผู้บ่าวไทยแขกจีนฝรั่งเพิ่นมาอย่างก็มีแต่ผู้หล่อหล่อเป็นตาอ่อนซ่อนเด้เนาะ คุณน่ะ น้องอยากพอสิจกกินตับ เว้าเป็นตาหนาย ขั้นในยำคือสิหวานจับจับ ได้จกกินตับกินตับคนหล่อ
ตอนที่อยู่เป็นเวทีพี่ดอกอ้อร้องไห้ออกมา
ค่ะ
ร้องแล้วแบบว่า เพราะพี่อยู่ข้างล่างพี่เห็นแล้วแบบเออแกดีใจมากๆจนแกพูดอะไรไม่ถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็พอได้ยินเราประกาศประกาศชื่อว่าเราเข้าชิงเราก็ดีใจมากแล้ว มันพูดไม่ออกอ่ะ มันเหมือนขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจพวกเราที่ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่าซึ้งมากๆแบบขอบคุณแฟนเพลงจริงๆค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวทั้งที
ค่ะ
แน่นอนน้องสาวก็ต้องมีคำอวยพรดีๆมาให้พี่
ค่ะ
มีอะไรฝากถึงพี่เลย
ก็ไม่รู้ว่าครบอายุเท่าไหร่ไม่อยากพูดอายุเดี๋ยวแก <laughs> เดี๋ยวแกมีกระซิบแบบว่าให้ให้ทิปนะให้ทิปนะ ก็ happy birthday เด้อจ้าสุขสันต์วันเกิดวันคล้ายวันเกิดค่ะพี่ดอกอ้อกะปีนี้นะคะก็ให้พี่สาวนะคะ มีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญอีหยังบ่ดีที่ผ่านไปให้เอื้อยอย่าคิดหลายให้เริ่มต้นใหม่เพราะว่า ภาระทุกสิ่งทุกอย่างหนูเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพราะว่ารักแล้วก็คิดถึงห่วงใยแกเสมอ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่แสดงออกอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะด้วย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 แบบว่าเออพี่กินนั่นไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงกับแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยกล้าอยู่แล้ว
อืม คือพูดง่ายๆเราเป็นน้องแต่ด้วยความที่เราโตขึ้นมาในการแบบไม่ค่อยแสดงออกเลย
ถูก
ทำให้แสดงออกไม่เป็น
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเรารักพี่
รักค่ะก็คืออยู่ด้วยกันมาด้วยความลำบากแล้วเพราะว่าแต่ก่อนก็คือไม่มีใครก็มีแต่พี่ดอกอ้อทุกอย่างคือดูแลก้านตองหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือรักพี่คนนี้เสมอค่ะ แล้วก็เป็นห่วงนะคะ
มื้อเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสุขวัญกินดองแฟนลา คนเจ้าแพงปันตา สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาได้น้องสาวบาดเบาๆก็ตามแต่แล้วคน สองแซวแซวเลยโทรมา บอก เฮามันทุกข์บ่ ที เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้ เขาจังบ่รู้ตัว จะก้าวข้ามหัวใจคน จริงใจ
ให้ ใจ สาลา คมตานอนให้หลับ จะคืนหอดภาพเขาจับ พา ควัน ให้ ใจสาเจ้า ปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เฟียได้ ฝันกันสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เมื่อเศร้าตอนเขาได้ป้อนไข่ ฝากไอ้ไปเสียมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบา ให้ถอนคำสา บาน